สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้นะสืบพามาพบกับ D-Max Remap Sing นะคะ คันนี้เป็นตัว S ตัวเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยังเป็นเขี้ยวเล็กเอ้ยยังเป็นเขี้ยวใหญ่อยู่นะคะ เดิมๆ คันนี้เปิดราคาขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับงวดนะคะ ตลอดสัญญา เจ็ดพันสี่ร้อย บาทมาดูตัวรถเลย นี่หน้าห้องเครื่องนะคะ เดิมๆน็อตเดิมๆนะคะ คันนี้เบรก เอ บี เอส แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้แผ่นเพจอยู่ครบเลยนะจ๊ะ เปลี่ยนท่อมาทั้งเส้น คันนี้มาพร้อมกับ แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ ภายในมาเป็นกระจกไฟฟ้ากุญแจนะคะ เป็นกุญแจธรรมดา วัดบูทหนึ่งตัวแถมให้เลย คันนี้ไม่สามหมื่นเท่านั้นนะคะ หัวเกียร์เปลี่ยนเป็นไทเทเนียมมา แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้เราเปลี่ยนเป็นเดิมให้ ด้านหน้าเบาะผ้าด้านหลังเบาะหนังนะคะน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลย <coughs> คันนี้ท่อซิ่งเดี๋ยวเหยียบให้ดูนิดนึง อันนี้เหยียบยังไม่สุดนะ เหยียบไปแค่นิดเดียว liner ไม่ใส่นะคะ วัยรุ่นไม่ใส่ liner กัน จะสังเกตเลยว่าก็ข้อดีไม่ได้บรรทุกของหนักใดๆมานะคะ ก็คือบอกเลยอันนี้เอาใจวัยรุ่นสุดๆ ลืมปลดล็อกอีกแล้ว สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะคันนี้เบอร์โทรที่ไลน์ปักหมุดด้านล่างโพสต์ต่างจังหวัดบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า